สิกขาสาม ภิกขุทั้งหลายสิกขาสามนี้ สิกขาสามอะไรบ้าง คืออธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขา ภิกขุทั้งหลายก็อธิศีลสิกขาเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีศีลสำรวมแล้วด้วยความสำรวมในปาติโมกข์ ถึงพร้อมด้วยมารยาทและโคจร มีปกติเห็นภัยในโทษทั้งหลายแม้มีประมาณน้อย สมทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าอธิศีลสิกขา ภิกขุทั้งหลายก็อธิจิตตสิกขาเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้เพราะสงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลาย บรรลุปฐมฌานมีวิตกมีวิจารมีปีติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ เพราะสงบวิตกและวิจารเสียได้จึงบรรลุทุติยฌานอันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งจิตในภายใน ให้สมาธิเป็นธรรมเอกผุดขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปีติและสุขอันเกิดจากสมาธิแล้วแลอยู่ เพราะความจางคลายไปแห่งปีติจึงอยู่อุเบกขามีสติสัมปชัญญะ และย่อมเสวยสุขด้วยกายจึงบรรลุตติยฌานอันเป็นฌานที่พระอริยะทั้งหลายกล่าวว่า ผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติอยู่เป็นสุข เพราะละสุขและทุกข์เสียได้เพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสทั้งหลายในกาลก่อน จึงบรรลุจตุตถฌานอันไม่มีทุกข์ไม่มีสุข มีแต่สติอันบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าอธิจิตตสิกขา ภิกขุทั้งหลายก็อธิปัญญาสิกขาเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมรู้ชัดตามเป็นจริงว่านี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับทุกข์ นี้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าอธิปัญญาสิกขา ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลสิกขาสาม